สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูวนิดาจะมาทำการทบทวนเนื้อหาในหน่วยที่ 1 ที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับต้นทุนสินค้ากันนะคะ ต้นทุนสินค้านะคะเป็นการบัญชีที่เกี่ยวกับการสะสมต้นทุนในด้านของการผลิตของธุรกิจที่ทำการผลิตสินค้าขึ้นเองหรือที่เราเรียกว่ากิจการอุตสาหกรรมนักบัญชีจะต้องจำแนกต้นทุนและวิเคราะห์ได้ว่ารายการใดจะถือเป็นต้นทุนการผลิตหรือไม่เพื่อให้การคำนวณต้นทุนผลิตภัณฑ์เป็นไปอย่างถูกต้องนะคะ และผู้บริหารสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจทางด้านการตลาดนะคะมันก็จะมีประมาณนี้ในหน่วยที่แล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาเข้าเนื้อหาในหน่วยที่2นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องระบบต้นทุน นะคะว่าเป็นอย่างไรและมีเนื้อหาสาระสำคัญอย่างไรนะคะ ค่ะสาระสำคัญนะคะของระบบบัญชีต้นทุนเป็นระบบบัญชีที่เกี่ยวกับการสะสมต้นทุนโดยอาศัยแบบฟอร์มและเอกสารต่างๆนะคะเพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารและตัดสินใจในด้านต่างๆของผู้บริหารระบบต้นทุนที่ดีจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญของฝ่ายบริหารในการควบคุมการดำเนินธุรกิจและควบคุมภายใน ได้เป็นอย่างดีและประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะอันนี้ถือว่าเป็นสาระสำคัญของระบบบัญชีนะคะที่เราจะต้องมาทำความรู้และความเข้าใจนะคะแล้วเราจะมาดูว่า สมรรถนะประจำหน่วยเนี้ยมีอะไรบ้างและจุดประสงค์การเรียนรู้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะสาระการเรียนรู้ประจำหน่วยที่2นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของระบบบัญชีต้นทุนนะคะอันที่2ประเภทของระบบบัญชีต้นทุนและข้อที่3วงจรต้นทุนข้อที่4ระบบ สะสมต้นทุน ข้อที่5การบันทึกบัญชีตามวงจรต้นทุนและข้อที่6บัญชีแยกประเภทโรงงานนะคะสมรรถนะประจำหน่วยนี้นะคะ ข้อที่1แสดงความรู้เกี่ยวกับระบบบัญชีต้นทุนตามหลักการบัญชีนะคะข้อที่2ลงบัญชีแยกประเภทต่างๆตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะของแต่ละประเภทนะคะ พอเรารู้แล้วนะคะว่าสาระการเรียนรู้สมรรถนะประจำหน่วยเป็นอย่างไรนะเราก็จะมานะคะเรียนรู้ในเรื่องของจุดประสงค์นะคะ ของรายวิชานี้นะคะ ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยที่ 2 นี้นะคะ นักเรียนนะคะสามารถอธิบายความหมายของระบบบัญชีต้นทุนประเภทต่างๆได้ ข้อที่2นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของวงจรต้นทุนการผลิตได้ หัวข้อที่ 3 นักเรียนสามารถบันทึกบัญชีตามวงจรต้นทุนได้ และ 4 นักเรียนอธิบายความหมายและความสัมพันธ์ระหว่างบัญชีแยกประเภททั่วไป และบัญชีแยกประเภทโรงงานได้ 5. บันทึกเกี่ยวกับการผลิตในกรณีที่โรงงานและสำนักงานแยกจากกันได้นะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของเนื้อหาสาระที่สำคัญนะคะ สมรรถนะประจำหน่วย แล้วก็จุดประสงค์รายวิชาไปแล้วนะคะ พอเรารู้พวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องมาเริ่มในเนื้อหาของในหน่วยที่2นะคะ เราจะเริ่มเรื่องของความหมายของระบบบัญชีต้นทุนนะคะ ระบบบัญชีต้นทุนนะคะ ก็คือ Cost System นะคะ หมายถึงระบบการจัดเก็บข้อมูลทางด้านต้นทุน โดยอาศัยแบบฟอร์มหรือเอกสารต่างๆ บันทึกทางด้านต้นทุน รายงานเพื่อเสนอต่อผู้บริหารเป็นข้อมูลในการบริหารภายใน การวางระบบบัญชีต้นทุน จึงต้องทำอย่างถูกต้องเชื่อถือได้ และการวางระบบบัญชีที่ดี ต้องเป็นระบบที่มีการควบคุมภายในที่ดี รวมทั้งควรเป็นระบบที่จัดขึ้นสำหรับธุรกิจหนึ่งธุรกิจใดโดยเฉพาะ สามารถให้ข้อมูลในลักษณะที่ฝ่ายบริหารต้องการเข้าใจง่าย และไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการรวบรวมข้อมูลมากนักนะคะ ก็คือในแต่ละโรงงานมันผลิตสินค้าไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะผลิตโรงงานเป็นโรงงานผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า อีกโรงงานเป็นโรงงานที่ผลิตปลากระป๋องนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนวัตถุดิบอะไรต่างๆมันจะไม่เหมือนกัน เราจะไปเอาแบบฟอร์มของอีกบริษัทมาใช้อีกบริษัทไม่ได้นะคะ แล้วก็เอกสารที่เราจัดทำขึ้นจะต้องมีความเข้าใจตั้งแต่ระดับผู้บริหารยันระดับเบื้องล่างนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้บริหารไม่รู้เลยว่าเราใช้ระบบนี้เพื่ออะไรนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งระบบมันซับซ้อนมาก เราคนก็จะเข้าใจยาก เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ตรงนี้เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะค่ะ เมื่อเราเรียนความหมายของระบบบัญชีต้นทุนไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องของประเภทของระบบต้นทุนนะคะ หลักการของการบัญชีต้นทุน ก็คือการคำนวณหาต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปต่อหน่วย เพื่อใช้ประโยชน์ในการควบคุมและตัดสินใจ การเลือกหน่วยเพื่อคำนวณต้นทุนก็ควรให้สอดคล้องกับลักษณะของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ และวิธีการผลิต ดังนั้นระบบบัญชีต้นทุนจะต้องคำนวณต้นทุนการผลิต โดยแสดงข้อมูลต้นทุนที่ถูกต้องตรงความเป็นจริงเชื่อถือได้ เพื่อให้การทำงบการเงินที่เสนอต่อผู้บริหารมีความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ ดังนั้นข้อมูลต้นทุนที่จะนำมาใช้ประโยชน์ ต้องมีความสำคัญเพียงพอต่อการตัดสินใจ ซึ่งระบบต้นทุนนั้นได้แบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ประเภทของระบบต้นทุนแบ่งด้วยกันเป็น3ประเภทนะคะ ประเภทที่1คือระบบต้นทุนจริงนะคะ หมายถึงการคำนวณต้นทุนการผลิตสินค้าสำเร็จรูปในแต่ละงวดโดยใช้ข้อมูลต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงๆมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าไฟนะคะ ค่าแรงงานนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นต้นทุนจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาประเภทที่2คือระบบต้นทุนปกติ หมายถึงการคำนวณต้นทุนการผลิตสินค้าสำเร็จรูป โดยใช้ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงไปใช้เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็ประเภทที่3ระบบต้นทุนมาตรฐาน หมายถึงการคำนวณต้นทุนการผลิตสินค้าสำเร็จรูป โดยใช้วัตถุดิบทางตรงไปใช้นะคะ เมื่อเราได้ทำการเรียนรู้ทั้งความหมายและประเภทของระบบต้นทุนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับที่เราจะไปเรียนรู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะนำสมุดขึ้นมานะคะ